เขย่าดู ล็อกแม่เหล็กนะครับกับประตูบานสวิง เริ่มแรกเลยนะครับเราเปิดกล่องอุปกรณ์มานะครับมันก็จะมีแถบแม่เหล็กเราก็ทำการคีบตีสลักก่อนเลยครับสลักตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ เวลามันดูดกันเนี่ยจะไม่ให้ดิ้นให้แม่เหล็กมันพลิกหมุนไปหมุนมานะครับแต่ยังให้ความดูดอิสระได้นะครับ แล้วเราก็เจาะให้ผนังเนี่ยสองฝั่งมันทะลุหากันได้นะครับเพื่อจะลอดสายไฟ ชุดนี้อุปกรณ์ตัวนอกจะเป็นระบบสแกนนิ้วครับ หรือใช้คีย์การ์ดก็ได้กดรหัสก็ได้นะครับส่วนภายในนี่จะเป็นแบบปุ่มกด ก็จะต้องเจาะทะลุถึงกันนะครับเพราะว่ายังเป็นระบบใช้สายอยู่นะครับ แล้วก็ติดตู้ control นะครับ พวกนี้นะครับมันมีหลายยี่ห้อมากเลยครับแล้วแต่เราจะใช้หลายยี่ห้อหลายแบรนด์แต่ละแบรนด์เขาก็จะมีทีม support อยู่แล้วครับที่คอยบอกว่าติดตั้งยังไงครับเพราะฉะนั้นเรา เจองานแบบนี้เรารับไว้ก่อนดีกว่าครับแล้วเราค่อยมาหาอุปกรณ์ เอาหรือว่าบางทีเขาจะระบุสเปคยี่ห้อมาให้นะครับ เราก็ไม่อยากให้ช่างอลูมิเนียมนะครับช่างกระจกอลูมิเนียมเนี่ย ทิ้งงานตรงนี้ไปครับหรือโยนงานให้คนอื่นเรารับเองดีกว่าครับมันไม่ยากครับ นี่ครับทำตามคลิปอย่างนี้ครับพอเป็นแนวทางได้เลยครับ นี่ครับตัวนี้นะครับมันก็จะยึดกับเป็นแม่เหล็กยึดกับเฟรมนะครับตัวนี้จะต้องเดินสายไฟ นะครับมีหกเหลี่ยมไว้อัดผมอัดทุกรูแล้วครับเพื่อความ แข็งแรงนะครับเพราะแม่เหล็กพวกนี้ต้องถูกกระชาก นะครับมันจะเป็นใช้หกเหลี่ยมขันนะครับหกเหลี่ยมพวกนี้มีแถมมาให้ในกล่องอุปกรณ์ครับ อันนี้หาระยะดูดนะครับเนี่ย ระยะมันต้องดูด ให้แบบเสมอครับมันถึงจะ ปิดแล้วจะนิ่มนวลที่สุดครับแล้วก็จะดูดแน่นนะครับ ถ้าเราตั้งตึงไปนะครับเวลามัน ดูดจะลั่นเบาะเลยครับ เสียงก็จะดังเกินไปนี่ครับวิธีการเดินสายมีแค่2สายนะครับผมจะใช้สายโทรศัพท์เอานะครับ นะพันให้ต้องพันให้ดีครับอย่าให้สายทองแดงเนี่ยมันชนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กดคล้ายๆกริ่งหน้าบ้านนะครับกดแล้วก็จะเด้งครับ หน้าที่ของมันคือพอกดปุ๊บ สายไฟมันก็ จะไปทำการสั่งให้ประตูปลดล็อกนะครับ นี่ครับเจาะทะลุกันแล้วนะครับ
ไปไหนวะ
ก็ ทุกยี่ห้อนะครับมันจะมี แผนผังมาให้ครับเหมือนการไดอะแกรมเนี่ยครับเหมือนแผนที่ครับเราว่าเราจะเดินสายไฟ ไปเข้าตรงไหนบ้างนะครับ นี่ครับเราก็เดินตามไดอะแกรมได้เลยครับ มันก็ยากไหมมันก็ไม่ยากนะครับถ้าถามว่ายากมันก็ไม่ยากแต่อยู่ที่เราละเอียดพอที่จะดู ไดอะแกรมและเดินตามมันหรือเปล่าครับ เครื่องมือเราก็มีอยู่แล้ว ซื้อเพิ่มมาก็แค่ไขควงวัดไฟอันเดียวครับเราสามารถรับงานพวกนี้ได้เลย นี่ครับทุกอันนะครับต้องพันให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้ทองแดงมันชนกันนะครับมันมีหลายสาย
มันเป็น NONC นั่นแหละ
ก็ชุดนี้นะครับมันก็จะมีหลักๆสายไฟอยู่3เส้นนะครับเดินมาจากแม่เหล็ก1เส้นสวิตช์ใน1แล้วก็ ตัว Access Control นอกอีก1นี่ครับเดินแล้วก็จะมีสายแพรครับไม่ใช่ว่าเราโบราณ เราอาจจะต้องมานั่งบัดกรีนะครับแต่ยุคนี้สมัยนี้มันเป็นสายแพรเสียบแล้วก็พร้อมทำงานได้เลยครับไม่ยากนะครับ เรื่องความละเอียดเรียบร้อยเราก็ ทำได้อยู่แล้วครับเราเป็นช่าง ยังไงครับติดเสร็จก็เรียบร้อยดี นี่ครับตัวนอกเสร็จแล้วครับเป็นระบบสแกนนิ้ว ทาบบัตรก็ได้กดรหัสก็ได้ครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาทั้ง3อุปกรณ์เนี่ย ต่อเข้าที่ตู้ control นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะให้อธิบายก็ อธิบายไม่ได้ครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์ไม่เหมือนกัน แต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีไดอะแกรมมาให้นี่ครับเหมือนแผนที่ครับแค่เดินตามมัน NO NC ไฟ 12 โวลต์ไฟบวกไฟลบเนี่ยครับเดินเข้าไปในตู้ control นี่ถึงการ test แล้วครับ ลองเสียบปลั๊กดูครับเอาไฟเข้าระบบเห็นไหมครับแม่เหล็กล็อกแล้ว ทุกครั้งที่ดูดมันต้องแน่นเลยนะครับ พอกดปลดล็อกนะครับ ข้างนอกก็เหมือนกันครับตัวอุปกรณ์ก็มีหน้าที่ปลดล็อกตามที่เราจะเซตเอาไว้ครับว่าเราจะสแกนนิ้วหรือว่าใช้คีย์การ์ดหรือว่าจะกดรหัส เมื่อ test ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราทำการเก็บงานให้สวยงามครับ ก็ ง่ายๆครับใช้ท่อสายไฟอันนี้แล้วแต่เราจะตกลงกับลูกค้านะครับจะเดินท่อแบบจริงๆจังๆจะผ่าฝังผนังหรือว่า จะเดินท่อแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบใช้แบตเตอรี่นะครับ เวลาไฟดับมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่เราตกลงกับเจ้าของงานนะครับว่า จะให้ช่างไฟเดินก่อนหรือเราทำก่อนแล้วช่างไฟมาทำตาม เป็นไงครับ เราติดตั้งประตูไว้อยู่แล้วนะครับ งานพวกนี้มันมีสเปคมาก็ไม่อยากให้เราทิ้งงานไปนะครับ รับเองได้ก็รับนะครับ เพจ 168 อลูมิเนียมนะครับ เราก็พยายามสรรหาความรู้ดีๆนะครับ มา บอกช่างอีกทีนะครับ อันนี้อาจจะนอกเรื่องสินค้าเราไปบ้าง แต่เราก็ยินดีนะครับ ที่จะแบ่งปันความรู้ให้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ มีอะไร ที่เสริมความรู้ให้กับช่างกระจกอลูมิเนียม ติดตามได้ครับ สวัสดีครับ